สวัสดีครับ FC ทุกท่าน คลิปนี้เราจะมาเปิดไพ่ยิปซีทำนายดวงชะตาชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ปี 2568 เดือนแห่งความรัก และโดยอุปนิสัยทั่วไปของชาวกรกฎก็จะเป็นคนที่มีนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตน มีลางสังหรณ์ที่ดี มีความสุภาพเรียบร้อยและเป็นมิตร ไพ่ชุดแรก Page of Cups 6 ถ้วย King of Pentacles ในช่วงครึ่งหลังเดือนกุมภาพันธ์ 68 นี้ ชาวราศีกรกฎ คุณก็จะมุ่งมั่นหรือว่าแสวงหาสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของ การงานหรือว่าการที่อยากจะไปศึกษาต่อในถิ่นอื่นๆ ในช่วงนี้คุณก็จะมีคนที่เข้ามาสู่ชีวิตคุณน่ะมากหน้าหลายตา และก็ส่วนหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่คุณคุ้นเคย ไม่ได้เจอกันมานาน อาจจะเป็นรุ่นน้องหรือว่าเพื่อน รวมถึงคนรักเก่า ในช่วงนี้ชีวิตของคุณก็นับว่ามีความเป็นอยู่ที่ยังสุขสบายดี มีเงินมีทองใช้ ได้รับการสนับสนุนเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งในสายงานและก็ในครอบครัวเป็นอย่างดี ชุดที่2 6 เหรียญ Lover Death ก็ยังเป็นเรื่องที่คุณจะต้อง วุ่นวายใจพอสมควรกับค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นกับครอบครัว ซึ่งคุณจะเหมือนกับว่ามีภาระในก้อนนี้อยู่ค่อนข้างมาก แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ยังมีเงินมีทองที่จะจับจ่ายได้อย่างสบายมือ เพราะว่าคุณได้ไพ่6เหรียญ ซึ่งในภาพเนี่ยก็จะเป็นคนที่แจกเงินให้กับคนที่มาขอ แต่ในอีกมือนึงเนี่ยก็ยังถือตาชั่งที่มีความสมดุลเอาไว้อยู่ คุณที่เป็นคนโสดในช่วงระยะเวลานี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้พบคนที่เข้ามาเป็นคู่ครองคนรักได้ในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามคุณได้ไพ่เดทในตำแหน่งที่ 6 ซึ่งมันก็อาจจะต้องระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุของตัวคุณเองเอาไว้บ้าง เพราะว่าไพ่เดทมันจะเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านที่ไม่ค่อยจะดีนัก แต่ในอีกแง่มุมหนึ่งสำหรับไพ่เดทแล้ว มันเป็นการจบลงของเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่มันอาจจะค้างคาใจคุณมานานเป็นปัญหาหนักอกหนักใจมันก็จะจบลงไป แล้วคุณก็จะได้พบสิ่งใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นมากับชีวิตของคุณ ที่ 3 8 ดาบ The Empress และ Ace of Cup คุณจะต้องระมัดระวังปัญหาต่างๆที่จะประดังเข้ามาสู่ตัวคุณเอง ซึ่งมันเหมือนกับสภาวะที่คุณมีความเครียดสูง หนักอกหนักใจ บางครั้งก็อาจจะมีคนที่คอยใส่ร้ายใส่ความหรือว่า แทงข้างหลังคุณก็เป็นไปได้ เพราะว่าคุณได้ไพ่8ดาบในตำแหน่งที่7ซึ่งมันก็เป็นตำแหน่งของปัญหาอุปสรรค แต่สำหรับภาพอื่นๆของชีวิตคุณในช่วงนี้ คุณก็ยังนับว่าอยู่ในตำแหน่งที่ดี เพราะว่าคุณได้ไพ่ The Empress ในตำแหน่งที่ 8 แล้วก็ Ace of Cup ในตำแหน่งที่ 9 ซึ่งมันหมายถึงว่าคุณมีเกณฑ์ชีวิตที่มีความเป็นอยู่ที่สุขสบาย ในอีกทางหนึ่งคุณก็อาจจะได้รับการสนับสนุนจากคนที่เป็นผู้หญิง ซึ่งอาจจะเป็นเจ้านาย หรือว่าผู้ใหญ่ในครอบครัวของคุณ คุณจะได้มีโอกาสริเริ่มงานใหม่ๆ หรือว่าพบทางไปใหม่ๆของชีวิตคุณในช่วงระยะเวลานี้ ตำแหน่งที่ 10 Ace of Wands ซึ่งก็ค่อนข้างจะ สนับสนุนให้ในตำแหน่งที่ 9 ซึ่งเป็น Ace of Cup คุณจะพบเจอเรื่องใหม่ๆเข้ามาในชีวิต ซึ่งถ้าหากไพ่ Ace of Wands ขึ้น ก็หมายถึงว่าคุณก็น่าจะมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆ ซึ่งเป็นงานที่มันจะทำให้คุณสามารถที่จะโชว์ศักยภาพของตัวคุณเองขึ้นมา อาจจะ เด่นจนเข้าหูเข้าตาเจ้านาย มีเกณฑ์ที่จะได้ขยับขยายตำแหน่งหน้าที่การงานก็เป็นไปได้สำหรับคนที่มีธุรกิจส่วนตัว คุณก็อาจจะกำลังมองหาธุรกิจเสริม ธุรกิจใหม่ๆ ที่จะมาช่วยสนับสนุนธุรกิจเก่าของคุณให้มันมีความเจริญก้าวหน้ามากยิ่งขึ้น สรุปภาพรวมของชาวราศีกรกฎในช่วงครึ่งหลังกุมภาพันธ์ ซึ่งเป็นเดือนแห่งความรักปี 2568 นี้ ชาวกรกฎก็ นับว่าจะมีการริเริ่มสิ่งใหม่ๆขึ้นมาในชีวิต ซึ่งก็จะเกี่ยวพันกับในเรื่องของคู่ครองคนรัก หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของกิจการงานต่างๆ คุณอาจจะมีภาระค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวคุณอยู่บ้าง แต่คุณก็สามารถที่จะหมุนเวียนค้นแสวงหาเงินทองเข้ามาจุนเจือได้เป็นอย่างดี แต่อย่างไรก็ตามไพ่ก็ได้เตือนว่าคุณต้องระมัดระวังปัญหาอุปสรรคที่อาจจะเกิดจากการทำงานที่อาจจะเด่นเกินไป มีคนอยากจะ ขัดแข้งขัดขาคุณหรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของคุณเครียดเกินไปมันนำพาซึ่งปัญหาการเจ็บป่วยกระทันหันหรือว่าอุบัติเหตุก็เป็นไปได้อย่างไรก็ตาม มันก็ยังเป็นช่วงเวลาที่ดีที่คุณจะได้ริเริ่มหรือว่าทำในสิ่งใหม่ๆที่คุณอยากจะทำแล้วก็มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับการสนับสนุน ที่ดีจากคนรอบข้าง การทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีนี้ก็นับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลขอให้ FC โปรดใช้วิจารณญาณในการที่จะรับชมและรับฟังกันด้วยนะครับ การที่เราจะเลือกเชื่อถือในสิ่งใดๆก็ขอให้ตึกตองดูให้ดีว่าการเชื่อในสิ่งเหล่านั้นจะก่อให้เกิดผลดีกับตัวเราหรือไม่อย่างไร สิ่งดีๆที่ไพ่ได้แสดงออกมาให้เราเห็นแล้วมันสอดคล้องกับการใช้ชีวิตของเราก็ขอให้ลองนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์เกิดความสุขแก่ชีวิตของเราสิ่งใดที่ไพ่ได้เตือนขึ้นมาให้ระแวดระวังก็ลองตรึกตรองดูสิว่า มันจะเกิดปัญหาอย่างไรกับตัวเราเพื่อจะได้ป้องกันหรือแก้ไขได้ทันท่วงที ชีวิตของคนเราแต่ละคนก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามแต่ละช่วงแห่งกาลเวลา บ้างก็ทุกข์บ้างก็สุขซึ่งก็สุดแล้วแต่ว่าช่วงใดบุญกุศลที่สั่งสมมาจะแสดงผลออกมามากกว่า หรือช่วงใดกรรมเวรที่ติดตัวเรามา ทั้งที่มีมาแต่ชาติภพก่อน หรือการสร้างขึ้นในชาติภพนี้ได้แสดงผลและติดตามตัวเรามาทัน มันก็จะเป็นข่าวที่ว่าเราจะทุกข์ร้อนใจ หรือว่าอาจจะเกิดเหตุเพศภัยต่างๆอย่างปุบปับฉับพลันดังนั้นเพื่อความไม่ประมาทก็ขอให้ FC หมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีให้การเอื้อเฟื้อต่อมนุษย์สรรพสัตว์โลกแห่งวิญญาณเพื่อจะได้เป็นการเติมบุญเติมกุศลและสร้างทานบารมีเพื่อที่จะมาค้ำจุนหนุนนำตัวเราให้ผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคต่างๆและยังช่วยทุเลาเคราะห์กรรมที่จะเข้ามาสู่ตัวเรา ถ้าท่านชอบวิดีโอชุดนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ต่อให้เพื่อนๆกดติดตามเพื่อจะได้รับการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ยิปซีในช่วงเวลาอื่นๆการแนะนำพระคาถาจากพระเกจิอาจารย์ต่างๆเป็นทางเลือกในการสวดท่องเสริมสติเสริมมงคลแก่ตัวท่าน การแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวสถานที่มู วัดวาอารามที่สวยงาม อาหารอร่อยตลอดจนถึงการทำนายฝันในสิ่งต่างๆว่าจะเกิดเป็นลางดีหรือลางร้ายจากช่องกินเที่ยวมูสไตล์มดเอ็กกันต่อไปนะครับ สำหรับ FC ท่านใดที่ต้องการจะสืบค้นหาพระคาถาเดิมๆก็สามารถย้อนกลับไปดูในคลิปวิดีโอที่ทางช่องได้ลงไว้เลยนะครับ สำหรับปีมะเส็ง 2568 นี้ ก็ขอให้ FC ทุกท่านบังเกิดโชคดีมีโชคลาภเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปกันทุกๆคนนะครับสวัสดีครับ